จริงๆแล้วผมก็เคยเข้าฟิตเนสมาก่อน ซึ่งหมาย
อย่าให้กูพูดเลยอย่าให้กูพูดเลย
เข้าฟิตเนสมาก่อนก็หมายความว่าปัจจุบันนี้กูไม่ได้เข้าแล้วนั่นแหละ นี้เราก็จะต้องมาเริ่มสร้างสังคมใหม่ใช่ไหมแต่ผมก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปผูกมิตรกับใครอะไรยังไงเลยกูคิดหาหัวข้ออะไรที่จะคุยกับเขาไม่ออกเหมือนกัน
เออ มันยากนะเว้ยที่จะอยู่ๆเดินไปแล้วแบบ <laughs> เพิ่งมาเล่นเหรอครับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันแปลกๆไหมคือแบบเออ
เออ ใช่ใช่ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลุงลุงเว้ยมาซาวน่าเยอะ ไอ้เหี้ยบรรยากาศเหมือนยากุซ่าจริงกูก็เลยแบบว่าเลยบอกว่าแบบบรรยากาศแม่งเหมือนยากุซ่ากูคุยกับคุณลุงได้เว้ย คุณลุงคนเนี้ยเขาก็แข็งแรงมากไอ้เหี้ยกูก็ถามว่าปกติดึงยังไงแบบไหน ลุงก็บอกเออเนี่ยปกติอ่ะลุงก็เล่นเป็นเซตอ่ะวันหนึ่งไอ้ดึงข้อเนี่ยกู
เออ
ลุงก็เล่นสักประมาณ3-4เซตเซตหนึ่งก็สักประมาณ100กว่า กูเซตหนึ่งประมาณ100กว่า3-4เซตก็300-400ครั้งไอ้เหี้ยกูไอสัตว์เซตหนึ่งของกูคือ12
ข้อมือลุงนี่ยาวถึงข้อเท้าปะ
The Goose Radio เรื่องห่านๆในวันนั้นอาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ หากคุณมีประสบการณ์ที่คิดว่าเป็นเรื่องห่านๆในชีวิตแทบไม่คิดอยากจะเจอ มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เหล่านั้น อาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ก็เป็นได้
อ่ะมาเรื่องของคุณเรื่องอะไรเกี่ยวกับการออกกำลังกาย
อ่ะ ก็ เรื่องของผมนะฮะกับหัวข้อการออกกำลังกายในวันนี้ก็บอกเลยว่ามันช่างเหมาะสมจริงๆเพราะว่าเห็นผมแบบนี้หุ่นผอมเพรียวแบบนี้เนี่ย จริงๆแล้วผมก็เคยเข้าฟิตเนสมาก่อน ซึ่งหมาย
อย่าให้กูพูดเลยอย่าให้กูพูดเลย
เข้าฟิตเนสมาก่อนก็หมายความว่าปัจจุบันนี้กูไม่ได้เข้าแล้วนั่นแหละ อ่ะก็คือเรื่องของผมเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ฟิตเนส แห่งหนึ่งนะครับผมแถวปิ่นเกล้านะฮะซึ่ง ก็บอกประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าแถวนั้นมันมีฟิตเนสเยอะหลายที่ ทีเนี้ย เวลาเราเข้าฟิตเนสเนี่ยเราก็จะไปเหมือนแบบ ช่วงแรกๆอ่ะที่เราไปเริ่มเล่นเริ่มอะไรเงี้ยเราจะไม่รู้จักใครเลยถูกไหมฮะเว้นแต่ว่าคุณไปกับเพื่อนนะ ทีเนี้ยตอนผมไปเล่นฟิตเนสน่ะแถวนั้นตรงแถวปิ่นเกล้าเนี่ยผมก็ ไม่รู้จักใครเลยตอนแรกอ่ะ ผม นัดจริงๆไปกับเพื่อนอีกคนนึงนะครับผมที่บ้านเขาอยู่แถวนั้น เขาก็ ไปกะว่าจะไปเล่นด้วยกันแต่เชื่อไหมตั้งแต่สมัครมาในตอนนั้นน่ะกูไม่เคยเจอมันเลย ซึ่งแต่ว่าพอโทรถามมันก็บอกอยู่นะว่าเฮ้ยกูไปเล่นอยู่กูอะไรอยู่กูก็ไม่เคยเจอมันเลยกูก็สงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยไอสัตว์ไอ้แม่งไปคนละวันกับกูตลอดเลย แต่ช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่หลังจากจบมหาลัยแล้วนะครับผมมีการมีงานทำกันแล้วก็คือแบบว่าเวลาแต่ละคนมันก็ว่างไม่ตรงกันนั่นแหละมันเป็นเรื่องปกติ ทีนี้เราก็จะต้องมาเริ่มสร้างสังคมใหม่ใช่ไหม เริ่มแบบว่าหาพรรคพวกมาหาแบบหาคนอะไรยังไงเพราะแบบเล่นคนเดียวเนี่ยฟิตเนสตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีเทรนเนอร์ที่คอยดูแลเราคอยแบบว่า take care เราในการที่เป็นเหมือนแบบอ่ะวันเนี้ยต้องเล่นให้ได้ตามคอร์สนี้นะครับ
ตอนแรกกูอ่ะคิดว่าจะเป็นที่เดียวกันแต่ถ้าเปิดมาอย่างเงี้ยน่าจะคนละที่คือมันมีเหตุการณ์ที่คุณอ่ะเคยไปเล่นฟิตเนสเหมือนจะสองที่ไหม
เอาจริงๆผมไปเล่นฟิตเนสอยู่ประมาณ2-3ที่ได้
เออไอ้ที่คุณน่าจะเล่าน่าจะเป็นอีกที่หนึ่ง
อ่ะอีกที่หนึ่งใช่คนละที่กันนะครับผม
แต่ว่าคุณน่ะเคยมาเล่นกับผมอีกที่หนึ่งถูกไหม
ถูกถูกด้วย
แต่เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวผมค่อยไปพูดอีกทีหนึ่ง
อ่ะ อันนั้นอีกเป็นอีกกรณีหนึ่งอีกเคสหนึ่งซึ่งก็ได้เรื่องเหมือนกัน
โอเค
<laughs> เออแต่ว่าเคสนี้เนี่ยจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าผม ก็นอกจากพี่พนักงานที่เขามาคอยดูแลเราในเรื่องของการแบบว่า ออกกำลังกายตามคอร์สนี้นะครับผมให้ได้ประมาณนี้แล้วช่วงนั้นอ่ะ เออมันก็ได้ผลอยู่นะผมก็ทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งแบบว่าควบคุมการกินแล้วก็ออกกำลังกายนู่นนี่นั่นตามคอร์สของเขาเงี้ย คือแล้วก็พอหลังจากจบคอร์สเนี้ยผมก็ ไป ยก weight อะไรเพิ่มเติมด้วยนิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆนี่
<chuckles> ไอ้เหี้ย
เออ
<chuckles>
เผื่อก็บอกว่าเฮ้ยนิดหน่อยนี่คือหมายถึงแบบว่าสักประมาณ2-3 ชั่วโมงไม่ใช่นิดหน่อยจริงๆแบบสักประมาณ2-3 ที อ่ะทีนี้ ผมก็ไปทำการแบบนอกจาก พี่คนนั้นผมก็ต้องผูกมิตรคนอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปผูกมิตรกับใครอะไรยังไงเลยกูคิดหาหัวข้ออะไรที่จะคุยกับเขาไม่ออกเหมือนกัน
เออ ก็ยากอยู่นะในการที่เข้าไปฟิตเนสแล้วแบบยังไงอะจะไปแบบคือถ้ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรให้มีคนต้องมาคุยกันแบบเป็นเหตุเฉพาะหน้าที่บังคับจริงๆอะ
อ่า ถูก อืม
มันยากนะเว้ยที่จะอยู่ๆเดินไปแล้วแบบ <chuckles> เพิ่งมาเล่นเหรอครับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มัน <chuckles> แปลกๆไหมคือแบบเออ
เออ ใช่ใช่ แล้วมันก็จะมีอยู่สองกรณีคือผูกมิตรกับเพศเดียวกันเองกับผูกมิตรกับเพศตรงข้ามซึ่งเป็นช้อยที่ เลือกยากมาก เพราะถ้าเราไป
มันยากยังไงมันยากยังไง
อ่ะสมมุติถ้าเราจะไปผูกมิตรกับเพศตรงข้ามใช่ไหมเอาละ
ที่คุณจะต้องเลือก อา
เราดูหูดำขึ้นมาทันที แต่ว่าถ้าเราไปผูกมิตรกับ เพศเดียวกันเองก็จะมีอยู่สองกรณีก็คือเป็นแบบว่าอารมณ์ประมาณมีแก๊งกล้ามปูเป็นแก๊งที่เป็นเหมือนแบบเขาจะเรียกเป็นแก๊งที่อวดบารมีกล้ามกันอะ
อา เออ อาชายแพร่
นึกภาพออกใช่ไหม ใช้แทร่เอออย่างเงี้ย
ชายแพร่ อา
เราก็จะเลือกไม่ถูกว่าเฮ้ยผมเราควรจะไปทางไหนกลุ่มไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยซึ่งไม่รู้สิสำหรับผมตอนนั้นอะเป็นอะไรที่เลือกยากมากนอกจากกูเล่นคนเดียววิ่งคนเดียวไปทำอะไรคนเดียวไปอย่างเงี้ย
อาๆ
ก็แล้วด้วยความที่เราเป็น extrovert อะ มันจะอยู่สภาพแบบคนเดียวนานๆอ่ะเราจะรู้สึกโหวงโหวงเราจะรู้สึกแบบ
อืม
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเหมือนแบบ เหมือนเราดูหนังตลกหรือเราดูหนังอะไรแล้วเราไม่มีคนคุยด้วยอย่างเงี้ย มันอัดอั้นตันใจอารมณ์ประมาณนั้น ทีนี้ ด้วยความที่ฟิตเนสเนี้ย
เออ
มีซาวน่า กับ steam ซึ่งผมมาเป็นคนชอบซาวน่ามันจะให้อารมณ์
เออ เออ
feel เหมือนแบบอารมณ์ยากุซ่าดี แบบ
<chuckles>
เราเข้าไปในห้องใช่ไหมห้องเป็นไม้ๆแล้วเอา
เออ
ตักน้ำการบูนเนี่ยราดใส่หินควันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ
เออ เออ
เอออบตัวอย่างนั้นแล้วผมเป็นคนที่เหมือนอย่างที่เคยเล่าว่ามีขนคุดนะครับผมก็จะชอบแบบเปิดรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยก่อน
อะฮะ อ๋อ
ออกกำลังกายหรือไม่ก็หลังออกกำลังกายเสร็จเพื่อให้เหงื่อมันแบบ
เออๆ อะฮะ
คายเหงื่อออกมาได้เยอะขึ้นนะครับ
เออๆ
ถึงกับเบิร์น
ไอ้เหี้ยกดเอฟเฟกต์ยังตื่นเต้นอะไอ้สัสกดอะ
<laughs> ทีนี้ ผมอ่ะก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกว่ามันจะต้องซาวน่าแบบไหนอะไรยังไงแบบไหนผมก็มั่วไปก่อนช่วงแรกๆก็คือแบบว่า ผมก็ไปนั่งซาวน่าแล้วก็ไปแบบ <coughs> ตอนแรกก็นั่งคนเดียวนั่นแหละไม่มีอะไรสักพักหนึ่งอ่ะ ก็จะมีคนอื่นๆเข้ามาซาวน่าด้วย ซึ่ง
เออ
ผมก็เพิ่งรู้ว่าส่วนใหญ่อ่ะวัยรุ่นอ่ะเขาจะชอบ steam มากกว่าซาวน่าเว้ย วัยรุ่นที่ว่าก็คือวัยกูเนี่ยแหละก็คือสมัยนั้นนะ
อืม อะฮะ อาๆ
เออแล้วก็เป็นหนุ่มๆหรืออะไรเงี้ยจะชอบ steam มากกว่าซึ่งผมก็เคยไปลองนั่ง steam ดูแล้วแม่งไม่ไหวอึดอัดชิบหาย คือไม่ได้อึดอัดที่แบบว่ามี เหล่าชายหนุ่มเยอะแยะหรือที่อะไรนะคือมันอึดอัดตรงที่บรรยากาศของการ steam อ่ะ มันเป็นมันคืออบไอน้ำแบบ
เออ
ไอน้ำแบบอัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยคือกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไม่ได้ต่างอะไรจากซาวน่ามากมากนักหรอกแต่ว่า
เออๆๆ
แม่งอึดอัดมากกว่าความแบบกดดันของบรรยากาศในการ steam อ่ะไม่ใช่หมายถึงผู้คนนะกูหมายถึงอากาศมันจริงๆเลยอ่ะ
เออ
เออ
เหรอ
อันนี้ส่วนตัวนะที่หลังจากเคยแบบว่าทั้ง steam แล้วก็ซาวน่ามา ซึ่งผมมันจะชอบซาวน่ามากกว่าเพราะผมรู้สึกมันโล่งกว่า
อะฮะ
แล้วเราสามารถควบคุม
อืม
บรรยากาศในห้องได้ก็คือควบคุมไอน้ำในห้องได้ด้วยการตักไอน้ำการบูนเนี่ย
เออ
มาราดหินถ้าเราตักเยอะไอ บรรยากาศความกดดันของอากาศมันก็จะเยอะ ถ้าเกิดน้อยมันก็จะแบบว่านิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ อะฮะๆ
ทีนี้ เวลาซาวน่า ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลุงลุงเว้ยมาซาวน่าเยอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยบรรยากาศเหมือนยากุซ่าจริงกูก็เลยแบบว่าเลยบอกว่าแบบบรรยากาศแม่งเหมือนยากุซ่า มันจะเป็นแบบว่าคุณลุงที่เขามาเล่นฟิตเนสกันอะไรเงี้ยซึ่งเฮ้ย กูคุยกับคุณลุงได้เว้ย
เออ
เออเพราะว่าเหมือนแบบ กูก็ถามเขาก่อนแล้วว่าเวลาซาวน่ามันต้องทำอะไรยังไงอย่างงี้อ่ะ ผมจะให้ชื่อว่าลุงเอ
ลุงเอ
นะครับผมลุงเอ
เออลุงเอลุงเอ
เพราะว่าผมรู้จักอยู่คนเดียวนะ คือจริงๆเขาก็มีคนอื่นๆด้วยแหละที่แบบว่าเวลาไปซาวน่าแล้วแบบพูดคุยกันได้อะไรเงี้ยแต่ที่กูรู้จักเลยจริงๆก็คือลุงเอคนเดียว
อะฮะ อา
อ่ะ กูก็ถามเขามันต้องซาวน่ายังไงหรือแบบ ตัวเขาเองซาวน่าแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็คุยกัน คุยกันสนุกสนานคือกูอ่ะ กูซาวน่าหลังจากออกกำลังกายแล้ว
อะฮะ
แล้วค่อยไปอาบน้ำอะไรแบบนี้
เออ
เออ หรือตอนช่วงแรกๆกับกูมั่วมากแต่ว่ากูอะก็คิดว่าน่าจะแบบเออหลังจากอาบน้ำแล้วก็ค่อยมาอาบน้ำอีกทีหรือว่าอะไรยังไงเงี้ยไอ้เหี้ยกูมั่วมากเลยช่วงนั้นอ่ะ
เออ
แล้วทีเนี้ยกูก็เลยถามเขาว่าเขาอ่ะมันต้องซาวน่าแบบไหนอะไรยังไงลุงก็บอกก่อนเลยอ๋อลุงเนี่ย
<chuckles> อืม
จะซาวน่าก่อนก่อนออกกำลังกายอย่างเงี้ย แล้วก็มีบาง มีแบบหลังออกกำลังกายด้วยแต่ว่า
โอ้โฮ
แกซาวน่าแบบหลายทีบางทีแกก็แบบว่าแกก็บอกเป็นทริคเลยว่าอ่ะวิธีซาวน่าของแกคือแกจะซาวน่าก่อน ทีนึงสักประมาณกี่นาทีไม่รู้แล้วแกก็ไปอาบน้ำ
อา อะฮะๆ
อาบน้ำเสร็จแกกลับมาซาวน่าต่อซาวน่า
เออ เออ
ซาวน่ารอบที่สองเสร็จปุ๊บแกก็กลับมาอาบน้ำอีกแล้วก็ไปออกกำลังกาย
เออ
ออกกำลังกายเสร็จปุ๊บแกขึ้นมาแกก็อาบน้ำถ้าเกิดว่ามีเวลาแกก็จะซาวน่าต่อ
โอ้โฮ เออ เออ เออ
อะไรประมาณนี้ซึ่งกูก็เลยลองวิธีใช้วิธีแบบแก แล้วก็พูดคุยกันกูก็
เป็นไง
ลองอ่ะซาวน่าก่อน
เออ
แล้วก็ค่อยไปออกกำลังกายเออมันก็ได้ผลดีตรงที่ว่าเหงื่อมันก็จะออกเยอะขึ้น
เออ อาเป็นทริกเป็นทริกของแก
อ่ะแล้วทีนี้ เป็นทริคแล้วกูก็เนี่ย บางแล้วก็เหมือนกันถ้าบางทีว่างๆหน่อยกูก็อาจจะมาซาวน่าต่อแต่ว่าจริงๆแล้วการซาวน่าแบบนั่งอยู่ในนั้นอ่ะแช่นานๆอ่ะไม่ควร
เออ
มันจะทำให้หน้ามืดแล้วก็เป็นลมได้ซึ่ง
อ๋อ
มันเหมือนอารมณ์เดียวกันกับแช่น้ำพุร้อนอะไรแบบนั้น
ฮิต มันฟีลเหมือนแบบถ้านานเกินมีเรื่องความกดอากาศหรือว่ามีเรื่องแบบความร้อนเหงื่อออกเยอะมันเหมือนแบบ
ใช่
heat stroke อะไรอย่างงี้ไหม
อ่าใช่ถูก
ใกล้เคียงไหม
ใกล้เคียงใกล้เคียง
อะไรอย่างงั้นไหม
ประมาณนั้นเลยเพราะว่า heat stroke มันอยู่ที่ความชื้นด้วยอะไรแบบนั้นอาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยมั้งผมเลยไม่ชอบ
เออๆ
steam อ่ะ เออแต่ว่า
อะฮะ
ตัวซาวน่าเนี่ยมันยังพอ control ได้แล้วแบบเวลาซาวน่ากับลุงใช่ไหม
อืม
ลุงอ่ะด้วยความที่แกเป็นคนแก่ความอดทนแกกูก็รู้สึกเลยว่าเออลุงเนี่ยความอดทนแกสูงกว่ากูเยอะ
อะฮะ เออ
เออ คือปกติเวลากูซาวน่ากูก็จะแบบว่าตักน้ำมาสักประมาณครึ่งหนึ่งของกระบวยอย่างเงี้ยแล้วราดใส่
เออๆๆๆ
อยู่ได้แม่งสักประมาณกี่นาทีไม่รู้จำไม่ได้เออกูก็อยู่ได้ละ
เออ
ลุงแกเนี่ยหวดสามสี่กระบวยอย่างเงี้ยกูก็
เออ อ๋อ
อย่างแน่นเลย <laughs> อย่างแน่นที่ว่าคือแบบความหนาแน่นของอากาศของความชื้นเฮียอะไรเงี้ยอย่างแน่นเลยแล้วกลิ่นกระบูนเฮียอะไรเงี้ย
อ๋อ
อย่างตึบ
<chuckles>
เออ ทีนี้ก็คือ เรื่องของเรื่องอ่ะมันก็คือลุงเอนี่แหละที่กูทำความรู้จักกับแก
เออ
แล้วกูก็ไปแบบออกกำลังกายนู่นนี่นั่นกูก็เห็นลุงนะยกวงยกเวทอะไรเงี้ยเล่นแต่ละเครื่องแกเล่นเองเลยแกไม่ต้องให้เทรนเนอร์คอยช่วยแต่จริงๆอ่ะมันจะมีคอร์สของเขาเองซึ่งราคามันรวมกันอยู่แล้วกูก็จะชอบ
อา อา
ฟิตเนสที่นี่เป็นพิเศษเพราะว่ามีทั้งซาวน่ามีทั้ง
เออ
steam มีพื้นที่กว้างใหญ่แล้วก็มีคอร์สที่ถูกรวมไว้อยู่แล้วว่า
ฮะ อ๋อ
แบบออกกำลังกายอะอย่างน้อยคุณออกกำลังกายพื้นฐานตามคอร์สของเขาเนี่ยอะอย่างน้อยคุณก็
เออ อะฮะ
อาจจะช่วยคุณได้นิดนึงแต่ถ้าคุณอยากออกกำลังกายเยอะๆก็แล้วแต่เลย
อา อาๆ
ทีนี้ คุณลุงคนเนี้ยเขาก็แข็งแรงมากไอ้เหี้ย ทำทุกอย่างแบบโอ้เล่นแทบทุกอย่างได้เองเลยแบบแกน่าจะเล่นมานานแล้วอะเออเพราะกูถามแกแกก็บอกว่าแกก็เล่นมาค่อนข้างนานแล้ว
อา
ทีนี้ กูก็ไปเห็นแกซิทอัพมั้งหรือวิดพื้นเนี่ยแหละเออซิทอัพหรือวิดพื้นเนี่ยแหละ
เออ เออ
ซึ่ง ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ข้อมือไม่ค่อยแข็งแรงเขาเรียกกล้ามเนื้อมัดน้อยแม่งมีปัญหา
ไม่ค่อยได้ใช้อะสิข้อมืออะเราอะ
<laughs> เออ ทีนี้นะครับผมก็คือ ตัวผมก็เห็นคุณลุงเนี่ย บางทีเวลาเราเจอกันเจออะไร เจอคนรู้จักใช่ไหมแล้วก็ไปทักทายลุงแล้วก็ออกกำลังกายให้ลุงช่วยสอนเล่นกันเป็นกลุ่มอ่ะนึกภาพออกใช่ไหมเล่นแบบฟิตเนสแบบอ่ะ
อาๆๆ
ให้เขาช่วยสอนบางอย่างให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเห็นลุงดึงข้อก็อ่ะลุงขอเออสอนหน่อยครับเครื่องนี้ machine นี้ใช้ยังไงดึงข้อยังไงอะไรยังไง เออ
อือฮึ
กูก็ถามว่าปกติดึงยังไงแบบไหน ลุงก็บอกเออเนี่ยปกติอ่ะลุงก็เล่นเป็นเซตอ่ะเออวันหนึ่งไอ้ดึงข้อเนี่ยกู
เออ
ลุงก็เล่นสักประมาณ3-4เซตเซตหนึ่งก็สักประมาณ100กว่า กูเซตหนึ่งประมาณ100กว่า สามสี่เซตก็300-400ครั้งไอ้เหี้ยกูไอสัตว์เซตหนึ่งของกูคือ12
ข้อมือลุงนี่ยาวถึงข้อเท้าเปล่า ทำไมขยันดึงขนาดนั้นวะข้อเนี่ย
เออไม่เท่าไหร่อันนี้กูก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่กูก็ยังไม่ได้ตังหงิดใจอะไรมาก
เออ
แล้วพักหนึ่งก็อ๋อโอเคกูก็ดึงได้สักประมาณนิดๆหน่อยๆอ่ะแหละเออเสร็จปุ๊บ ก็อ่ะเปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่นไปแบบ อีกวันหนึ่งเงี้ยไปเจออ่ะลุงกำลังแบบวิดพื้นซิทอัพหรืออะไรอย่างงี้อ่ะกูก็มา ซิทอัพกับแกด้วยก็ถามแกว่าอ่ะซิทอัพเนี่ยครับลุงอันเนี้ยซิทอัพมันมีท่าทางอะไรยังไงประมาณไหนบ้างแล้วก็แบบ trick อะไรยังไงบ้างเงี้ย ซิทอัพคนเดียวหรืออะไรแบบเนี้ยประมาณไหน
อา
ลุงก็บอกว่าซิทอัพมันต้องประมาณนี้นะจริงๆมันไม่ควร choke แบบว่าปั๊มอ่ะปั๊มแบบปึ๊บพับปึ๊บพับปึ๊บพับเงี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยช็อก
อา
แกก็บอกแบบนั้นนะไม่ดีอะไรประมาณนี้แก ก็สอน trick สอนอะไรอย่างเงี้ยไปไปมาๆกูก็ถามว่าแล้ววันหนึ่งอ่ะลุงเล่นประมาณเท่าไหร่ครับลุงก็บอกว่าเออ
เออ
ลุงก็เล่นเนี่ยประมาณสามสี่เซตนั่นแหละเออเซตหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับเซตหนึ่งก็ประมาณ200-300
อ่า
แล้วกูก็นึกในใจไอ้เหี้ยเซตหนึ่งของกูเนี่ยคือประมาณ12ทีเนี่ยซิทอัพหรือประมาณแล้วกูก็เลยถามลุงไปตอนแรกลุงว่าแล้วผมเนี่ยคนจะประมาณก็เริ่มต้นสักประมาณ50ก่อนก็ได้ ว่าไอ้เหี้ย50นี่เยอะมากเลยนะสำหรับกูคือ3เซตแล้วนะ เออคือในความคิดกูนะกูก็ แล้วกูก็มาคิดอีกทีนึงว่านี่ลุงขิงหรือว่าลุงอะไรวะเนี่ย ขิงกูหรือเปล่าหรือว่ายังไง เออคือ <laughs> เหมือนลุงขิงอะว่าแบบเอ้ยลุงแข็งแรงนะอะไรยังไงอย่างนี้ เออซึ่งกูว่าเฮียแต่แกก็ทำได้จริงกูเห็นกูก็ แกก็ทำได้จริงแกก็เล่นเซตหนึ่งเนี่ยประมาณโอ้เป็นร้อยอ่ะกูก็โอ้โหก็งงอยู่เหมือนกันว่า คนแก่ๆที่แบบเขาออกกำลังกายอย่างเงี้ย แกตอนนั้นแกประมาณ60กว่ามั้งตอนนี้แกน่าจะประมาณ70แล้วป่ะนะ เพราะผ่านไปประมาณ10ปีครับผมผ่านไปประมาณ10ปีไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้ากลับไปจะไปเจอลุงไหม
เอ๊ลุงเนี่ย
นะ
ผัวร้านไหม
เอ่อล้านล้านลุงก็หัวล้าน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ทำ
ทฤษฎีนี้อาจจะเป็นไปได้นะ
วันพันแมน
เออไอ้เหี้ยวันพันแมนซิทอัพ100วิดพื้น100 squat 100วิ่ง10โลนอนไม่เปิดแอร์ทำทุกวัน มึงจะเป็นวันพันแมนนี่ถ้าลุงทำอย่างละ
เอ้ยแต่ลุงเขาไม่
300-400อะไรเงี้ยแบบไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แล้วนะ
แต่
มันไซตามะแล้วนะ
เอ้ยแต่ลุงเขาเอ้ยลุงเขาลุกประมาณเหมือนญี่ปุ่นเหมือนกันแบบคล้ายๆคนญี่ปุ่นหน่อยแต่ว่า
เออ เฮ้ย เฮ้ยไม่แน่ว่ะ
แกเป็นคนไทยเนี่ยแหละแล้วก็เออ แต่แกเล่นประมาณอาทิตย์ละประมาณ2วันแกว่าอาทิตย์ละประมาณ2-3วันที่จะแบบเจอแกได้ซึ่งก็กูมาทีไรกูก็เจอแก เพราะกูเล่นประมาณอาทิตย์ละประมาณวันหรือ2วัน เอ้ยไม่ไม่
อ๋อจังหวะอาจจะวันเดียวกันแบบไปเล่นวันเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่กูแต่กูรู้สึกว่าเหมือนลุงอาจจะเล่นหลายวันมากกว่ากูอีกนะ
เออ เออ
เออเท่าที่จำได้อะเพราะว่ากูไปแม่งไม่ได้บ่อยอะไรอย่างนั้นหรอก เออ
เออไม่แน่ไม่แน่เพราะว่าแกสไตล์ญี่ปุ่นด้วยไงแล้วแก่ก็ชอบซาวน่าไอเวลาตอนที่แบบสอนมึงตักกระบวยก็อาจจะแบบตักอย่างนี้นะจับมือซะหน่อย
แต่เจอ ใช อืม
ตักปุ๊บปั๊บ
ไม่ได้ละอันนี้น่ากลัว
ไอฉากซาวน่าฉากเหี้ยอะไรเนี่ยแล้วยิ่งมึงพูดตอนที่มึงพูดว่าแบบ <tsk> ผมก็เห็นบ่อยนะเวลาซาวน่ายากุซ่าแบบมึงไปดูเรื่องอะไรมาวะ เห็นบ่อยๆเนี่ยแปลกๆแล้ว
<laughs> เออ แล้วนั่นแหละคือประมาณนี้ก็คือเรื่องของผมก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าไม่รู้เหมือนกันว่าลุงขิงกูหรือว่าเออ ลุงเขาพูดความจริง
เออ
เออกูก็ไม่แน่ใจแต่แกก็ดูแบบแกก็พูดปกติมากเลยนะไม่ได้แบบว่ามีมาดของท่าทีของการขิงเขิงอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ถ้าใครเคยเข้าฟิตเนสแล้วเจอคนขิงหรือคนอะไรยังไงก็
แต่ว่า
ผมก็เลยไม่แน่ใจเท่าไหร่ก็อันนี้อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่ได้แบบไปทำความรู้จักมักจีกับคนเยอะเพราะผมกลัวคนมาขิงกันนั่นแหละ
เออ
สุดท้ายกูเจอเว้ยแต่เจอเป็นลุง
<chuckles>
แต่ก็ไม่ได้ขิงแบบแกไม่ได้ขิงเบอร์ใหญ่โอ้ยผมเนี่ยเออ
เออ
ไอ้นี่ได้แล้วขนาดนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่อันนั้นคือแบบ
เออเออ
คือกูถามแล้วแกก็ค่อยตอบอะว่าแบบอ๋อเออลุงก็
เออ
ทำประมาณนี้ประมาณนี้เออแกก็ว่า
ไม่ใช่ทรงแบบแอ๊กอวดแบบอ้าว
ใช่
นี่ดึงข้อไม่เป็นเหรออุ๊ยอุ๊ยอายุเท่าไรเนี่ย
เออไม่มีไม่ไม่ไม่
บ้าแล้วไอ้หนุ่มชีวิตนี้
เออ อ๋อเอ้ย
โตมาได้ยังไงอะไรเงี้ยแบบ
กู เออไม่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 เบอร์นั้น แต่
เออๆ
กูนึกขึ้นได้ไม่ใช่50ที่ลุงบอกให้กูเริ่ม ลุงบอกให้กูอะเริ่ม100เลย
เออ
แบบเออเบาๆก่อนก็เอาสัก100ทีอย่างเงี้ยกูก็ไม่เบาครับ100ทีนี่ไม่เบาเลย
เออ เออ
เออ
<chuckles>
นั่นแหละครับ
แต่ว่าถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะหมายความว่าลุงแกอายุแบบ50-60แล้วก็ยัง ขยันที่จะออกกำลังกายดูแลร่างกายตัวเองนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะให้กับเด็กๆให้กับพวกเราเออ
ใช่ ให้กับลูก ให้กับลูกหลานซึ่งก็เป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆแกเพราะว่าตอนนั้นแกประมาณ60ผมประมาณ24ประมาณนั้นอะไอเฮียร่างกายแม่งอ่อนแอกว่าลุง60ไอชิบหาย
อืม ก็ถ้าอยากแข็งแกร่งแบบลุงก็ทำประจำแล้วถ้าทำได้อย่างนี้ทุกวันอย่างที่ผมบอกนะ
อ่า
วิดพื้นซิทอัพ100ครั้งวิ่ง10โลนอนไม่เปิดแอร์
อ่า
ทำทุกวันคุณจะเป็นไซตามะ
คุณจะหัวล้านแน่นอน
เออ
อ่ะนะครับก็จบลงไปแล้วกับเรื่องของผมนะครับ
The Goose Radio เรื่องห่านๆในวันนั้นอาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ หากคุณมีประสบการณ์ที่คิดว่าเป็นเรื่องห่านๆในชีวิตแทบไม่คิดอยากจะเจอ มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เหล่านั้น อาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ก็เป็นได้